หอยทากเยอะป้องกันด้วยเปลือกไข่ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องผู้กองพิทักษ์รักแผ่นดินนะชวนเพื่อนๆมาใช้เปลือกไข่ป้องกันหอยทากกันค่ะ หอยทากนะคะชอบกินพืชของเราเวลาเราปลูก พอตื่นเช้ามาอ้าวไต่ขึ้นกินพืชหมดเลย เพราะฉะนั้นเปลือกไข่มันจะมีความคมนะคะทำให้หอยทากนะคะ เขาจะเจ็บตัวเวลาเขาไต่ขึ้นมานะคะทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้พืชพันธุ์ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย ค่ะเริ่มแรกเราก็ล้างเปลือกไข่ให้สะอาดนะคะ ไม่ให้มีเมือกของไข่นะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งลมหรือผึ่งแดดไว้นะคะ พอแห้งสนิทแล้วเราก็เอามาตำนะคะตำไม่ต้องแหลกมากนะคะตำพอให้ เขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ ก็ตำให้เป็นแบบนี้จับขึ้นมาก็ยัง เป็นแผ่นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยรอบๆต้นไม้ของเราหรือดอกไม้ของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เอามาโรยรอบๆนะคะ ให้ทั่วบริเวณเลยนะคะ ตรงโคนต้นของพืชเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือดอกไม้นะคะ โรยไปเลยค่ะแล้วหอยทากเขาก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ